สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องการจัดฮวงจุ้ยห้องนอน หัวนอน จากตัวอย่างที่เราเตรียมมาก็เป็นห้อง two bedroom 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว มีประตูทางเข้าจากระเบียงจากทางเดิน 1 จุด แล้วก็ประตูระเบียง 1 จุด คราวนี้ต้องบอกก่อนว่าประตูระเบียงสำหรับคอนโด เรานับเป็นประตูหน้าบ้านเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับห้องที่อยู่สูงกว่าชั้น 15 ขึ้นไป อันนี้จะให้ความสำคัญมากกว่าประตูที่เราเข้าออกทุกวัน เวลาเราจะอ่านตามหลักของการเคลื่อนพลังงานชี่ก่อน ก็ดูหาตำแหน่งประธาน จากประตูทางเข้าห้อง ตำแหน่งที่เราจะเห็นชัดมากเลย เราก็จะเห็นว่าตำแหน่งประมาณตรงนี้ เป็นตำแหน่งประธานที่พลังงานไหลเข้า ตรงนี้จริงๆก็คือเป็นตำแหน่งที่ดี เพียงแต่ว่าคนที่นอนในเตียงนี้ เนื่องจากมันมีความใกล้ชิดกับการเข้าออกพลังงานหยางรุนแรง ก็จะทำงานเหนื่อยหน่อย ถ้าห้องนี้มีลักษณะรกหรือมีปัญหา ก็จะเห็นผลเร็ว เพราะว่ามันรับพลังงานที่เลย ระยะยาวถ้าดูจากผัง เราจะต้องเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้มันจะมีประตูที่ตรงกัน แล้วก็มีแรงปะทะ ตัวนี้อยู่ยาวๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับห้องนอนนะ ก็ถ้าเป็นไปได้ควรที่จะหลีกเลี่ยงประตูห้องนอนที่เป็นลักษณะอย่างนี้ คราวนี้วิธีการแก้ก็แก้ที่หนึ่งก็คือขยับเตียงหันหลบ ก็คือเอาหัวนอนมาตรงนี้ แล้วก็ปลายเท้าหันชี้ทิศนี้ แต่ว่าก็ต้องดูทิศดวงทิศนักษัตริย์ดวงจีนประกอบด้วย อีกตัวเลือกหนึ่งก็คือมีห้องนี้ คราวนี้เนี่ยห้องนอนใหญ่ห้องเนี้ยตำแหน่งของมันจะเป็นทิศจากรองประธาน ก็คือทิศประธานมันอยู่ตรงนี้ รองลงมาก็คือมุมนี้ อย่างที่สองตัวนี้จะห้องนี้จะได้พลังงานจากระเบียงพลังงานจากระเบียงไหลเข้ามาวนเข้ามาทางขวาเข้าขวาก็จะเข้าห้องนอนนี้ก่อนเลย แล้วก็ตำแหน่งประธานไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้ห้องน้ำห้องนี้ก็จะต้องมีการระวังเรื่องของการเงินมันมีปัญหาการเงินฝังอยู่ในลักษณะพลังงานห้อง ซึ่งตัวที่บอกอีกตัวหนึ่งที่นอกจากตำแหน่งนี้เราก็จะเห็นประตูที่มันตรงกัน ตรงนี้ตรงนะ ถ้ายืนอยู่ตรงนี้ คุณมองเห็นออกไปนอกระเบียงได้แน่นอน ดังนั้นพลังงานมีรั่วไหลด้วย ก็จะเป็น2ทาง คราวนี้ถ้าเทียบกันคุณภาพพลังงานนะ พลังงานเฉยๆนะ ว่าห้องไหนได้พลังชี่มากกว่า อันเนี้ยจะได้แค่จากประตูนี้ แต่ถ้าห้องนี้เทียบกันมันได้จาก2ประตู มันก็จะค่อนข้างที่จะมีพลังงานเยอะกว่า ทั่วถึงกว่า เหมาะที่จะเป็นห้องนอนหลักที่อยู่อย่างถาวร คราวนี้ถ้าเรามองผังห้องเนี้ยเขาบังคับให้เราหันหัวนอนได้แค่2ทิศก็คือทิศนี้ หันตามผังเขาหรือพลิกเตียงกลับหัวนอนมาปลายเท้าแล้วก็หันหัวอยู่ตรงนี้ ก็จะได้อีกหนึ่งทิศที่คุณสามารถวางเตียงได้ ซึ่งในเรื่องของหน้าที่การงานเวลาเราจะพิจารณาเราจะยึดจุดตรงนี้เป็นจุด อ้างอิง แล้วก็หาตำแหน่งประธานจากจุดอ้างอิงที่2ก็คือตรงนี้นะ จุดประธานพลังงานวนขวาก็คือตรงนี้ มุมนี้ก็จะเป็นมุมที่ดีที่สุด ถ้าพื้นที่ห้องไม่มากพอแล้วเราอยู่คนเดียวเราผลักเตียงให้ชิดขวา หลบเสาตรงนี้ แล้วก็นอนมุมนี้ก็จะเป็นการ แล้วก็จะได้รับพลังงานส่งเสริมที่ดีที่สุด นั่นก็คือทิศที่ดีที่สุดโดยไม่นำดวงจีน รายละเอียดของ ลักษณะเฉพาะบุคคลมาก็คือมองแค่ว่าตำแหน่งตรงไหนดีที่สุดรับพลังชีพมากที่สุด คราวนี้พอเราจะเอาดวงจีนมาคำนวณเราก็จะต้องกำหนด ทิศทางห้องนี้ประตูฝั่งนี้เขาบอกว่าทิศเหนือ ฝั่งนี้เขาบอกทิศใต้ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นตะวันออก คราวนี้เป็นตะวันออกต้องวัดทิศองศา คือเวลาเราจะวัดนะ เราจะวัดจากหัวนอนตรงนี้กับตรงนี้ เวลาเราจะวัด เราก็จะดูองศาเลย ให้ออกมาเป็นองศาเลย เพื่อเราจะได้รู้ว่ามันเป็นนักกษัตริย์อะไร นักกษัตริย์อะไรเพื่อจะคำนวณได้ เจ้าของดวงนี้ที่เราจะดูห้องนอนเขา เขาเกิดปีม้า เป็นผู้ชาย โสด แล้วก็ ตัว รหัสประจำตัว ซึ่งก็คือเป็นทิศที่คำนวณมาจากปีเกิด ธาตุปีเกิด ธาตุปีเกิดนะ ก็คือรหัสหมายเลข2 ทิศเฉิงซี่เขาคือทิศตะวันออกเฉียง เหนือ ซึ่งก็คือฝั่งนี้ แถวๆนี้ จริงๆ ถ้าไม่สามารถหันทิศนอนในทิศที่ดีที่สุดได้ในเรื่องของหน้าที่การทำงาน ก็สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้แทนที่จะเป็นตู้เสื้อผ้า ก็ขยับย้ายตู้เสื้อผ้าไปไว้มุมอื่น ก็วางโต๊ะทำงานไว้ตรงนี้ ก็จะเกิดการส่งเสริมขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าอยู่กันหลายคนตัวนี้เราจะได้รับพลังงานเต็มๆ เพราะว่าประตูห้องเราดีอยู่แล้ว นั่นก็คือการวางผัง คราวนี้ทิศตะวันออกตัวนี้มันจะมีทิศกระต่าย กระต่ายเป็นธาตุไม้ ลักษณะพลังงานเมื่อเจอเจ้าของดวง ถ้าคำนวณพื้นฐานก็คือไม่ชง ถือว่าใช้ได้ ถือว่าทิศนี้ลักษณะพลังของธาตุไม้เองตามธรรมชาติ ไม้ก็คือสิ่งที่งอกเงย ก็ถือว่าดี คราวนี้ถ้าเราจะดูละเอียดขึ้น แล้วเราอยากที่จะจัดทิศหัวนอน ผ้าปูที่นอน ลักษณะของเตียงนอนให้เกิดความส่งเสริม คือให้มันออปติไมซ์สุดๆเลย สิ่งที่เราต้องรู้คือดวงจีนเขาว่าธาตุส่งเสริมเขาอะไร แล้วคือนักกษัตริย์ทิศส่งเสริมเขาคืออะไร คราวนี้เจ้าของดวงไอปีม้าเนี่ย พอคำนวณมาเสร็จสรรพจากดวงจีนเรียบร้อยแล้ว ทิศส่งเสริมเขาคือหมู ทิศหมูนะ ก็อยู่ประมาณทิศเหนือนิดๆ ประมาณนั้น เดี๋ยวจะขึ้นองศาให้ตรงนี้ แล้วก็ เราก็มาดูกัน ก็ถ้าสมมุติว่าห้องอ่ะมันใหญ่กว่านี้อีกหน่อย ก็คือเลยออกมาสักหน่อยหนึ่ง คุณสามารถหันเตียงตัวเนี้ยมาวางไว้ตรงนี้ได้ วางตรงนี้ได้ แล้วคุณก็สามารถ build in ทำเป็น double closet ได้ ตรงนี้เป็น closet แบบตรงนี้เลย มันก็จะเป็น double closet หัวคุณก็จะได้ทิศที่ถูกต้องที่สุดก็คือได้หัวนอนเหนือ ทิศหมู กี่องศาก็ว่ากันไป ก็ถ้าจะเอาให้ได้เส้นตามหลักดาวเหินด้วยก็จะดีมาก แต่ว่าถ้าสำหรับคอนโดได้แค่ทิศส่งเสริมนักกษัตริย์ก็ถือว่าดีแหละ ก็เป็นการดูว่าถ้ามันมี option นะที่จะทำได้ ถ้าไม่ได้คุณก็จัดทิศหัวนอนให้ได้ทิศที่ดีที่สุด เท่าที่มันจะสามารถได้สำหรับในห้องนี้ เจ้าของ ดวงนี้ก็คือทิศกระต่ายเขาดีแหละ ถัดจากทิศกระต่ายเราก็จะขยับมา ที่ดู ถัดจาก ทิศกระต่ายเราก็จะมาดู ลักษณะระวังอื่นๆ คราวนี้ตะกี้เนี่ยพูดไปแล้วว่ามันมีเสาตรงนี้เราจะอยากหลบ ก็คือผลักเตียงไปก็หลบแล้ว อย่างที่สองที่ต้องระวังก็คือทางเข้าออก ตะกี้นี้ห้องตะกี้เนี่ยจะเห็นชัด ห้องนี้เห็นไม่ชัดเท่าไหร่ ก็คือเวลาเราเดินเข้ามาอย่าให้พลังมันปะทะเข้าเตียง แล้วก็สันคมตัวนี้ก็จะมีจุดหนึ่ง ตัวนี้ก็จะมีแรงปะทะจากอีกจุดหนึ่ง ซึ่งก็ไม่ค่อยดีสำหรับคนที่อยู่ระยะยาว โดยเฉพาะถ้าคนนี้นอนในตำแหน่งนี้ก็คือเรามีคู่สามีภรรยา ภรรยานอนฝั่งนี้พอดี โดนทั้งหัว โดนทั้งลำตัว อย่างเงี้ยอาจจะมีปัญหาเรื่องการมีบุตร เพราะว่ามันมีลักษณะปะทะ2จุด แล้วก็มีจุดที่3ด้วยนะ ก็คือจากตรงนี้ ถ้ามองมันก็เป็นอีกหนึ่งคาน งัด ก็จะเป็นอีกหนึ่งคานงัดที่เกิดขึ้น แต่ว่าตัวนี้ไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่ ก็เป็นการจัดฮวงจุ้ยห้องนอนโดยพื้นฐานมีการคำนึงถึงดวงจีนได้ ก็สรุปอีกทีนะ เวลาเลือกห้องให้ดีก่อน หลังจากนั้นเลือกทิศให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ถ้าไม่รู้เรื่องของธาตุไม่สามารถระบุได้ ไม่สามารถระบุตัวนักกษัตริย์ได้ ก็ให้ใช้หัวนอนเป็นทิศ ปีเกิด ก็คือนักกษัตริย์สมมุติเรารู้ว่าเราเกิดปีหนูทิศเหนือ เหนือประมาณสัก7องศาประมาณนี้ 6-7 องศาแถวๆนั้น ก็ให้หันไปทิศนั้นได้ แต่ว่ามีเงื่อนไขนะ คือคุณห้ามนั่งทำงานบนเตียงคุณเด็ดขาด เพราะว่าพอคุณนั่งทำงานคุณจะหันทิศชงทันที ซึ่งก็จะไม่ดีเลย ก็เป็นเรื่องของการระวัง ดังนั้นเวลาคุณจัดฮวงจุ้ย คุณต้องรู้ด้วยว่าคุณใช้งานเตียงนั้นยังไง ก็ สมควรแก่เวลาพูดและอธิบายเรื่องการจัดทิศหัวนอน เรื่องการทำงาน ไปครบถ้วนแล้ว ก็คือเราพยายามหาทิศที่ส่งเสริมมากที่สุด จุดที่ต้องระวังเฉพาะกับคนที่รับราชการมันจะมีรายละเอียดอีกนิดนึงที่เกี่ยวข้องกับอาชีพ คือคนที่รับราชการนะ หัวนอนตรงเนี้ย ต้องแข็งแรงบึกบึนทึบ ต้องมีพลังงานสนับสนุน แล้วก็ถ้าใครทำค้าขายธุรกิจข้างหน้าต้องโล่ง ข้างนี้ต้องโล่ง แล้วก็ถ้าอยากให้เก็บตังค์เยอะๆได้ ตรงนี้จะต้องมีลักษณะการสะสมทรัพย์ ใครจะออกแบบยังไงก็ว่ากันอีกที แต่ว่ามันมีการออกแบบได้หลายรูปแบบมาก ก็เลยไม่ได้พูดลงไปในคลิปนี้ ถ้าใครสนใจรูปแบบการสะสมทรัพย์ คอมเมนต์ข้างล่าง ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่าง แล้วก็มีจังหวะเวลาที่ดี ก็จะมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่ามันทำยังไง รายละเอียดการดู การสะสมทรัพย์เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ